Hot Item by TG Phone 10 อันดับมือถือขายดีที่ TG Phone ประจำเดือนพฤษภาคม ราคาและโปรโมชั่นอาจมีการเปลี่ยนแปลง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เข้าสู่เดือนพฤษภาหน้าฝนกันแล้ว ชุ่มฉ่ำหัวใจกันเลยทีเดียว ใครที่มีคนข้างๆให้กอดก็โชคดีหน่อยนะครับ ส่วนใครยังโสดไม่ต้องเหงาใจไปนะครับ มาช็อปกันที่ www.tgphone.com รับรองไม่มีเหงา เพราะเราไม่ได้มีแค่สมาร์ทโฟนให้เลือกซื้อเพียงเท่านั้น เรายังมีสินค้า accessory และสินค้าไลฟ์สไตล์มากมายให้เลือกกัน แต่ก่อนไปช็อปมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับ 10 อันดับมือถือขายดีที่ TG Phone กันเลยดีกว่าครับ มันเริ่มกันเลยกับอันดับที่ 10 Nokia 110 4 GB มีจุดเด่นที่ระบบเสียงแบบ HD และการเชื่อมต่อ 4G LTE พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 1.8 นิ้ว รองรับ Read Out Assist ระบบอัจฉริยะที่ช่วยอ่านคำต่างๆ ในหน้าเมนูให้ฟัง มาพร้อมกับพอร์ตหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรและช่องใส่หน่วยความจำภายในสูงสุดที่ 32 กิก และยังมีแฟลช LED บริเวณด้านบนสุดของตัวเครื่องสำหรับใช้เป็นไฟฉายได้อีกด้วย นอกจากนี้ตัวเครื่องก็ยังรองรับระบบ MP3 และ FM Radio จุกๆกันไปเลยสำหรับผู้ที่หลงรักในดนตรีและเสียงเพลง มาในราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้น อันดับที่ 9 Lenovo Tab M8 LTE แท็บเล็ตเน้นความคุ้มค่า ตอบโจทย์การใช้งาน ทั้งด้านความบันเทิงและการทำงาน รวมถึงยังสามารถใส่ซิมเพื่อใช้งานแบบโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 9.0 เต็มตาด้วยจอ IPS ขนาด 8 นิ้ว กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล สามารถแตะเพื่อเลือกจุดโฟกัสได้ เหมาะกับการถ่ายภาพกลางแจ้ง หรือในจุดที่มีแสงเพียงพอด้วยแบต 5,000 มิลลิแอมป์อาวทำให้สามารถใช้งานได้ตลอดวันแบบไม่ต้องกังวล และถ้าไม่ได้ใช้งานหนักมากนัก ก็ยังเหลือข้ามวันได้แบบสบายๆ มาในราคาเบาๆเพียง 4,290 บาท อันดับที่ 8 Motorola Moto E7i Power มาพร้อมหน้าจอ 6.51 นิ้ว ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio G25 กล้องหลักให้มาถึง 2 ตัว ความละเอียดสูงสุด 13 ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ และคุณสมบัติกันน้ำได้ ชูจุดเด่นที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวสามารถ standby ได้สูงสุดถึง 40 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว หรือจะเอาไปฟังเพลงกันได้ยาวๆถึง 78 ชั่วโมงต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งเลยทีเดียว มาในราคาเพียง 3,499 บาท อันดับที่ 7 หัวเว่ย Nova 9 SE โดดเด่นระดับท็อปพร้อมกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล Hi-Res Photography ที่มากับเทคโนโลยี RYYB เปิดรับแสงได้มากถึง 40% และยังทำงานร่วมกับ Huawei XD Fusion Engine ช่วยให้ภาพดูชัดทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าจอแสดงผลแบบโค้ง Panel IPS อัตรา Refresh Rate สูงถึง 90 Hz ตัวเครื่องบางเบา แบตเตอรี่จุใจถึง 4,000 มิลลิแอมป์อชาร์จเร็ว 66 วัตต์ ราคาอยู่ที่ 9,490 บาท และก็มาถึงอันดับที่ 6 กับ Realme C21Y สมาร์ทโฟนสเปคสุดคุ้ม ชูจุดเด่นด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ 6.5 นิ้ว ช่วยให้การทำงานบนหน้าจอไม่ว่าจะดูหนัง ฟังเพลง อ่านคอนเทนต์ เล่นเกม และอื่นๆ ก็ทำได้กว้าง สมจริง และเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกล้องหลัง 3 เลนส์ กล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รองรับการใช้งาน 2 ซิมการ์ด และ 1 ช่อง micro SD รองรับความจุได้สูงสุด 256 กิกะไบต์ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดวัน มาในราคาเพียง 5,999 บาท อันดับที่ 5 Apple iPhone 11 64 GB มาพร้อมกับหน้าจอ Liquid Retina Display ความละเอียดที่ระดับ HD+ กว้าง 6.1 นิ้ว กล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 2 ตัวคือเลนส์ Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเช่นกัน มาพร้อมระบบปฏิบัติการ iOS 14 รองรับสแกนใบหน้า Face ID กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 ลงน้ำได้ลึก 2 เมตรนาน 30 นาทีเลยทีเดียว ราคาอยู่ที่ 17,200 บาท อันดับที่ 4 Xiaomi Redmi 10C สมาร์ทโฟนรุ่นคุ้มค่า ดีไซน์บางเบา น้ำหนักเพียง 196 กรัม พกพาง่ายตอบโจทย์การใช้งานรอบด้าน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ชูสเปคไฮไลท์ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.71 นิ้ว ชิปเซ็ต Snapdragon 680 กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล รองรับหน่วยความจำเสริม micro SD สูงสุดถึง 512 กิกะไบต์แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ มาในราคาเพียง 4,499 บาท แทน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  มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่เข้าสู่top 3 กันบ้าง มาดูกันเลย อันดับที่ 3 Oppo A16 มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 6.52 นิ้ว คมชัดแบบ HD+ ช่วยให้ใช้งานได้เต็มที่ได้มากขึ้นกว่าเดิม มาพร้อม AI 3 กล้องหลัง และกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ที่มี AI Beautification ช่วยปรับผิวหน้าเนียนสวยเป็นธรรมชาติ มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อและชาร์จไว 10 วัตต์ fast charge ให้ใช้งานกันได้ทั้งวันแบบมันๆ มาในราคาเพียง 5,999 บาท อันดับที่ 2 vivo Y01 มาพร้อมหน้าจอไร้ขอบแบบ Halo Full View Display ขนาด 6.51 นิ้ว คมชัดระดับ HD+ ตัวเครื่องดีไซน์เพรียวบาง 8.28 มิลลิเมตร และมีฝาหลังแบบ 3D ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 มีกล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ซึ่งทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 11 Gold Edition เสริมด้วยแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อที่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน และรองรับฟังก์ชัน Reverse Charging สำหรับแปลงเป็น Power Bank ให้มือถือเครื่องอื่นได้อีกด้วย ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 3,999 บาทแทนแทนแทน และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือ Samsung Galaxy A03 มือถือเล็กสเปคคุ้มราคาประหยัด มีจุดเด่นที่หน้าจอไร้ขอบแบบ Infinity V Display ขนาดใหญ่ 6.5 นิ้ว ความชัดระดับ HD+ รวมถึงประมวลผลด้วยชิปเซตใหม่อย่าง Unisoc T606 และระบบเสียง Dolby Atmos รองรับการใช้งาน 2 แอปพลิเคชันพร้อมกันได้อย่างสะดวก ด้วยการแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ส่วน นอกจากนี้ยังรองรับความจุภายนอกแบบ Micro SD card สูงถึง1 เทราไบต์ กล้องหลัง 2 ตัวความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่อึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์อมาในราคาเพียง 4,599 บาท จบไปแล้วกับ Hot Item by TG Phone กับ 10 อันดับมือถือขายดีที่ TG Phone ใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ ก็สามารถไปเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับ หรือใครสนใจมือถือรุ่นไหนแล้วยังไม่แน่ใจ ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่ www.tgphone.com หรือสอบถามมาได้ที่ Facebook Fanpage TG Phone กันได้เลยนะครับ